โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP FF และวันนี้นะครับเราอยู่กับเว็บไซต์ Tesla Super Charger นะครับเป็น EP 2 นะครับและ EP 2 เนี้ยผมมียอดอยู่ 550 บาท และ EP 1 ที่ผมเล่นไปนะครับบางคนยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปวิดีโอนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะอธิบายการได้รับเงินจากตรงนี้นะครับและยอดรวมที่ผมได้มาจากเว็บไซต์ตัวนี้ 2,820 บาทนะครับเว็บไซต์ตัวนี้ น่าเล่นสุดๆ เพราะว่าเป็นเว็บไซต์ที่เปิดใหม่ และใครที่เล่นพร้อมกับผมลงทุนพร้อมกับผมเนี่ยก็มีโอกาสได้กำไรเร็วนะครับ เพราะว่าทุกเว็บไซต์มันมีความเสี่ยงครับ ถ้าเราศึกษาดีๆก่อนลงทุน ถ้าเราเล่นครั้งแรกเราเล่นก่อนเพื่อนเราก็ได้ก่อนเพื่อนนะครับพูดง่ายก็คือน้ำขึ้นแล้วก็ต้องตักครับตามนั้นเนาะโอเคเว็บไซต์ตัวนี้ใครที่อยากสมัครสนใจลิงก์ตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์กดเข้าไปแล้วสมัครและเล่นไปพร้อมๆกันและวันนี้ผมจะมาถอนเงินด้วยนะครับวิธีการถอนเงินของผมไม่ยากเลยนะครับกดเข้าไปตรงคำว่าถอนปุ๊บยอดมี550 บาทเนี่ยถ้าใครสมัครครั้งแรกต้องผูกบัญชีธนาคารก่อนนะครับถึงจะสามารถถอนได้ตัวอย่างที่ผมผูกเนี่ยผมผูกไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะแค่ใส่จำนวนแล้วก็ถอนเลยนะครับ550 บาทนะครับที่ผมต้องการถอนวันนี้นะครับผมจะถอนเลยนะครับอันนี้คือไม่มีหักค่าธรรมเนียมนะถอน550 บาทก็เข้าบัญชีเรา550 บาทเลยอ่ะเดี๋ยวผมลองกดถอนให้ดูปั๊บส่งเรียบร้อยแล้วกรุณารอสักครู่โอเคนะครับตอนนี้คือเขาหักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเงินเรานะครับเนี่ยประวัติการถอนของผมนะครับวันที่22ผมถอนไปทั้งหมดก็ 2,000 กว่าบาทเลยนะครับแล้วก็วันที่24ก็ผ่านมา1วันเองนะครับ22 23 24วันนี้24ผ่านมาวันเดียวผมมียอดอีกแล้ว550 บาทผมจะถอนให้ดูนะครับก็แป๊บนึงขอรีก่อนปึ๊บปึ๊บลองออกลองเข้าใหม่ดิเผื่อว่าเขาจะถอนให้นี่ไงสำเร็จเรียบร้อยแล้วเว็บไซต์ตัวนี้จ่ายโคตรเร็วเลยครับคนดูเนี่ยถอนปุ๊บเข้าปั๊บผมถอน 19:51 ตอนนี้ 19:52 เนี่ย1นาทีเองเงินเข้าแล้วนะครับแล้วก็เร็วนะครับเร็วทันใจผมชอบเลยมากๆผมบอกไว้ก่อนเว็บไซต์แนวนี้ผมชอบนะครับแล้วก็ผมก็มาเล่นเพราะว่ามันถอนเร็วแล้วก็น่าเล่นเล่นง่ายด้วยนะครับดูรายได้รายวันวันนี้ผมมี335 บาทเนี่ยรายได้รวมที่ผมถอนจากเว็บไซต์ตัวนี้อ่ะไปดูวิธีรายได้ก่อนเลยนะครับขั้นตอนแรกผมบอกสายลงทุนก่อนเนาะเว็บนี้ถ้าใครที่เป็นสายลงทุนก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ Tesla แล้วผมลืมบอกเลยว่าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับใครที่สมัครครั้งแรกรับไปเลยนะครับจำนวน500 บาทนะครับจำนวน500 บาทนะครับเป็นเงินลงทุนนะครับเราจะได้รายได้รายวันวันละ5 บาทนะครับก็คือตรงนี้นะครับกดไปตรงรายได้ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เราจะได้รายได้รายวันวันละ5 บาทแต่ละวันวันละ5 บาท5 บาท5 บาทนะครับเนี่ยพอถึง24ชั่วโมงเขาก็จะให้ถึง24ชั่วโมงเขาก็จะให้นะครับตามนี้เลยนะครับเห็นป่ะผม2วันผมก็ได้10 บาทอย่างเนี้ยแล้วก็ สมัครปุ๊บนะครับ แค่สมัครนะครับ นอกจากได้ 500 แล้วเรายังได้เลยนะครับ 20 บาทจำนวน 20 บาทเลยไอ้ 20 บาทตรงนั้น แล้วก็ 500 บาทก็รวมเป็น 520 บาทอย่างเนี้ยแล้วก็เว็บไซต์ตัวนี้ถอนขั้นต่ำแค่ 100 บาทถึง 100 บาท ยอด 100 บาทตรงนี้เมื่อไหร่ปุ๊บเราสามารถถอนได้เลยนะครับปะสายลงทุนนะครับ บอกไว้ก่อนเลยใครที่อยากลงทุนลงทุนขั้นต่ำแค่ 300 บาทนะครับก็ดู และนอกจากนั้นแล้วในแต่ละวันยังสามารถเล่นตัวนี้และสามารถชิงเงินรางวัลจำนวนสูงสุดถึง 5,000 บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองตรวจสอบอันดับของผมตอนนี้ผมอยู่อันดับ 22 22 เนี่ยไม่ติด top ครับ ต้อง 20 ถึงจะติด top เราจะได้ 100 บาท วันแรกๆอ่ะผมมาผมติด top 7อ่ะคนดูผมได้ 250 บาทเห็นป้าผมถึงมียอดถึง 500 กว่าบาทอ่ะแล้ววันนี้อ่ะเมื่อตอนกลางวันผมก็ติด top 9 นะ เมื่อตอนกลางวันอ่ะตอนเที่ยงอ่ะผมติด top 9 ครับ ติด top 9 ก็ได้ 250 บาท แต่ว่าพอตกมาเย็นอ่ะ คนเล่นเยอะเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเขาแข่งกันน่ะ แล้วผมอยู่ top 22 เลยนะครับ ถ้า top 20 เนี่ยผมได้ 100 บาทนั่นเนี่ย แต่ว่าต้อง top 22 อ่ะไม่ได้สักบาท <laughs> เนี่ย yesterday เมื่อวานผมติด top ไหนวะเมื่อวานเนี่ยผมไม่ติดเมื่อวานอ่ะโอเคครับคุณดูมาดูสายลงทุนก่อนเลยนะครับ ดูสายลงทุนก่อนเลยนะครับ ถ้าเราอยากลงทุนราคา 300 บาท เราก็แค่กดเช่าทำเงินนะครับ แล้วก็กดซื้อนะครับรายได้รายวันวันละ 15 บาทนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ 15 บาทเนี่ย 10 วันก็ตก 150 บาทแล้วเราก็สามารถถอนได้แล้วเห็นปะคนดู แล้วมีเวลาตั้ง 100 วันน่ะ เราเช่า 300 บาทเนี่ยโอ้ยแป๊บเดียวคืนทุนครับคนดู แล้วก็ราคาเนี่ยราคา 600 บาท ราคา 600 บาท รายได้รายวันวันละ 33 บาท ราคา 1,000 บาท รายได้รายวันวันละ 60 บาทอ่ะถ้าเราอยากเช่า 300 บาทไปกดเลื่อนลงมาล่างกดซื้อเลยนะครับ มันก็จะเด้งระบบไม่ว่างกรุณาอ๋อมันบอกไม่ว่างโอ้คนเล่นเยอะนะเนี่ย ระบบจนไม่ว่างอ่ะ <laughs> คนเล่นเยอะผมบอกไว้เลยนะครับเว็บไซต์ตัวนี้คนเล่นเยอะ ถ้าจะไม่ว่างขนาดนี้อ่ะเช่าแท่นละแสนดิเช่าแท่นละแสนว่างไหมว่างว่ะแท่นละแสนว่างว่ะคนดูอ๋อก๊อปปี้แล้วไปเติมอ่ะครับคนดู สมมุติว่าเราจะเติมใช่ไหมคนดูแล้วก็ copy เนี่ยหมายเลขเขาเนี่ยหมายเลขตรงนี้ copy ไปปุ๊บแล้วก็ไปเติมเข้าแอปธนาคารแล้วก็เติมเลยนะครับอ๋อมีหลาย step มากๆเลย อันนี้คือชื่อบัญชีธนาคารเขาเนี่ยก็คือพร้อมเพย์นั่นแหละคนดูไปเติมพร้อมเพย์อ่ะเบอร์ใส่เบอร์โทรเขาเติมพร้อมเพย์อ่ะถ้าใครเติมไม่เป็นก็ทักมาถามผมได้เดี๋ยวผมสอนวิธีการเติมเนาะโอเคใครคนดูมาดูถัดมาดีกว่า มาดูเหมือนที่ผมเล่นนะครับ ก็ผมก็เป็นสายฟรีนะครับ สายฟรีนะครับเนี่ยเลยนะครับ ที่ผมแนะนำเพื่อนนะครับ เพื่อนผมเล่นอยู่ 300 คนน่ะ307 คนน่ะเห็นปะผมก็ได้คอมมิชชั่นเห็นปะ800 อย่างเนี้ย420 แล้วก็ 300 อะไรอย่างเนี้ยนะครับ แล้วก็120เนี่ยเห็นปะบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ดีนะครับ ใครที่เป็นสายฟรีนะครับ แค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็แนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็ถอนเงินก็ถอนเร็วมากๆนะครับ ใครถอนไม่เป็นใครผูกบัญชีไม่เป็นไปดูคลิปวิดีโอใต้ description ครับคนดู โอเค ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไม่เข้าใจอะไรคอมเมนต์เดี๋ยวผมอธิบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอใหม่คลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ